สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สกสคเดินหน้าลดภาระและแก้หนี้ครูอย่างยั่งยืนร่วมกับธนาคารออมสินค่ะ ดร.พีรพันธ์ เหมรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการสกสคได้กล่าวว่า สกสคเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องจากข้อมูลปรากฏว่ามีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่กู้เงินโครงการสวัสดิการเงินกู้ ชพค และชพส อยู่จำนวน สามแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บัญชี เป็นยอดเงินรวมทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ซึ่งสกสคได้มีการประชุมหารือและได้รับความร่วมมือจากธนาคารออมสินเป็นอย่างดีในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านมาตรการความช่วยเหลือต่างๆดังนี้ กรณีครูและบุคลากรทางการศึกษาขอให้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและลดภาระค่าครองชีพเนื่องจากเบี้ยประกันคุ้มครองเงินกู้ที่มีอัตราสูงขึ้น สกสคได้ดำเนินการให้ธนาคารออมสินช่วยประสานงานกับบริษัทประกันภัยเพื่อลดอัตราค่าเบี้ยประกันซึ่งธนาคารออมสินได้มีมาตรการช่วยเหลือโดยการไม่บังคับทำประกันแต่ให้เป็นไปโดยความสมัครใจตามเงื่อนไขของธนาคาร และในวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมทำบันทึกข้อตกลงแก้ไขเพิ่มเติมกับธนาคารออมสินในการสรรหาผู้รับประกันสินเชื่อให้สมาชิกได้เป็นทางเลือกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกผู้กู้โดยความคุ้มครองต้องไม่น้อยกว่ากรมธรรม์เดิมทั้งนี้การทำประกันสินเชื่อยังคงให้เป็นไปตามความสมัครใจของสมาชิกเช่นเดิม ธนาคารออมสินลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับสมาชิกโครงการสวัสดิการเงินกู้ ชพค และชพส เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนลดภาระค่าครองชีพแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาสมาชิกโครงการสวัสดิการเงินกู้ ชพค และชพส และสินเชื่อโครงการเกื้อกูลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา หก เดือนซึ่งมีครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นจำนวน สองแสนสามหมื่น ราย สามารถช่วยลดภาระดอกเบี้ยรวมปีละ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ตามที่สกสคร้องขอไป นอกจากนี้ สกสคร่วมกับธนาคารออมสินให้ชะลอหรือระงับการฟ้องร้องและบังคับคดีเพื่อเปิดโอกาสให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ลดดอกเบี้ยหรือสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำรวมทั้งให้ระงับการคิดดอกเบี้ยทันทีที่ผู้กู้เสียชีวิต โดยสกสคเปิดให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับความเดือดร้อนลงทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์แสดงความจำนงขอเข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและได้ส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินพิจารณาให้ความช่วยเหลือซึ่งธนาคารออมสินได้แจ้งผลการพิจารณาให้ทราบว่าได้แก้ไขสำเร็จไปแล้วทั้งสิ้น แปดพันแปดร้อยหกสิบแปด รายคิดเป็นมูลค่าความช่วยเหลือรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทมาตรการต่างๆดังกล่าวข้างต้นได้รับการตอบรับจากครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นจำนวนมากและสกสคยังคงเดินหน้าหาแนวทางให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาต่อไปอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบในด้านลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้ครูสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพลดภาระด้านการเงินเพื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งความร่วมมือกับธนาคารออมสินนับเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินและความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ
วันนี้มีการประชุมกันนะครับเพื่อ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการสกสคกับธนาคารออมสิน เป็นการบันทึกแก้ไขเพิ่มเติมบันทึกข้อตกลงเดิม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่เป็นโครงการสวัสดิการเงินกู้ให้กับสมาชิกของโครงการนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีสมาชิกอยู่ สามแสน บัญชีนะครับก็เงินกู้คงเหลืออยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยนะครับ ก็มีสมาชิกที่ขอความร่วมมือกับทางธนาคารในการลดหรือจัดหาบริษัทประกันภัยคุ้มครองสินเชื่อในอัตราที่ เป็นธรรมในอัตราที่ถูกลงซึ่งพวกเราก็ประชุมกันมาต่อเนื่องเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่สิบสองก็บรรลุข้อตกลงที่จะให้สกสคสามารถ จัดหาบริษัทประกันร่วมกับธนาคารออมสินได้โดยจะมีการประชุมกันเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนนี้วันนี้เป็นต้นไปเพื่อมาหาบริษัทที่มีคุณภาพที่มีความมั่นคงทางการเงินแล้วก็สามารถมีเรื่องความคุ้มครองไม่น้อยกว่ากรมธรรม์เดิมที่สำคัญก็คือว่าต้องมีการแข่งขัน เนื่องจากว่าเดิมเนี่ยเป็นบริษัทประกันภัยบริษัทเดียวคือบริษัททิพยประกันภัยแต่ในบันทึกข้อตกลงก็ยังให้โอกาส บริษัทที่ธนาคารออมสินถือหุ้นอยู่นะครับถ้าเกิดบริษัทอื่นความคุ้มครองไม่ไม่ดีกว่าก็คงต้องให้บริษัทเดิมเนี่ยสามารถดำเนินการต่อไปได้ซึ่งบริษัทเดิมก็เป็นบริษัทที่ทางภาครัฐเป็นผู้ถือหุ้นก็มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภาวะปัจจุบันเนี่ยเบี้ยประกันเดิมโครงการเริ่มต้น แสนละหกร้อยล้านละ หกพัน แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นแสนละสามหมื่นเอ่อล้านละ สามหมื่น สำหรับสมาชิกผู้กู้ที่อายุเจ็ดสิบ ถึงเจ็ดสิบสี่ปีอันนี้สกสคพยายามทำเต็มที่แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากธนาคารเป็นอย่างดี ในส่วนที่สองของการประชุมในวันนี้ก็คือว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยกับสกสคได้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาหนี้สินในการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับสมาชิกที่มีปัญหา ร้องขอขอความเป็นธรรมมาที่สกสคทั้งผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำเพราะบางรายเนี่ยมีความต้องการจะชำระหนี้แต่ว่าไม่สามารถหักบัญชีก็ไปหาเงินแหล่งอื่นมาแต่ว่าอยู่ระหว่างที่กำลังจะแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับตัวเองก็มีถูกฟ้อง บางรายก็อยู่ชั้นบังคับคดี บางรายก็อยู่ในชั้นที่ต้องถูกฟ้องล้มละลายก็จะมีปัญหาต่อในการปฏิบัติราชการในการปฏิบัติงานนะครับทางสกสคเปิดโครงการให้ลงทะเบียน นะครับใน ในห่วงเวลาที่ผ่านมาก็ลงทะเบียนเป็นหมื่นประมาณหมื่นกว่ารายแต่ว่ามีรายชื่อที่ซ้ำซ้อนแล้วก็ไม่เข้าเกณฑ์สรุปว่ามีผู้ที่เข้าเกณฑ์นะครับแล้วแก้ไขปัญหาหนี้สำเร็จ แปดพันแปดร้อยหกสิบแปด รายก็ช่วยได้อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านนะครับซึ่งถือว่าเราทั้งสองหน่วยงานก็ร่วมกันตั้งใจเดินหน้าขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลตามนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ต้องการเห็นในเรื่องของหน่วยงานในกำกับและในสังกัดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในส่วนที่สามก็คือว่า ปีที่แล้ว เนื่องจากว่าภาระดอกเบี้ยที่ชำระเนี่ยเดิมในตอนเริ่มโครงการแค่สามบาท ต่อมามันอัตราลอยตัวมันกลายเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดก็สูงขึ้นมาเป็นปัจจุบันสกสคก็ขอความอนุเคราะห์กับทางรัฐบาลผ่านทางธนาคารออมสินซึ่งธนาคารออมสินก็ได้มีการลดดอกเบี้ยให้กับเราเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับให้กับสมาชิกโครงการทั้งหมดก็ลดไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ซึ่งในปีหกแปดเนี่ยก็จะขอความร่วมมือเพิ่มเติมนะครับซึ่งอาจจะจะแจ้งความคืบหน้าต่อไปนะครับแล้วก็จะขอให้พี่ๆสื่อได้แจ้งไปยังครูบุคลากรทางศึกษาว่าให้รอข้อมูลในส่วนนี้จากที่สกสคจะแจ้งนะครับนี่ก็เป็นความตั้งใจที่ จะทำให้เป็นการลดภาระครูเป็นการขับเคลื่อนสวัสดิการส่วนหนึ่งของสำนักงานสกสคครับ